ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วย วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะ ก็โหมด Hardcore โอเค ก็คลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปดู ว้าวว้าวว้าวเปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว โอ้โห เกิดมาก็ดวงดีจะเลย ดวงดีโชว์ไปหนึ่งทีแต่มีกล่องเปล่า ไม่มีกล่องนี่ไม่เอาเด้อ กล่องว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปนรกได้เลยเหรอ ไปได้เลยปะเนี่ย หรือไปได้เลย นี่แน่ ตื้อดื้อดื้อก็เป็นเพราะผมคือพระนั่น นั่นแหละครับ ก็จบเดี๋ยว ไม่อยากไปตอนนี้อยู่แล้ว ไปไม่ได้อยู่แล้วไม่มีไฟ ไม่เป็นไร ครับ เดี๋ยวไว้เก็บไว้นะ อันนี้เราก็เจอของดีนะก็ถือว่าดีเลย เดี๋ยวเราลองไปหาหมู่บ้านกันดีกว่าเจอหมู่บ้านเนาะ โอ้ยเป็นพรสมปาก โอ้ ไม่อยากจะ อันนี้ไม่ได้จัดฉากนะท่านผู้ชม โอ้ยมี blacksmith ด้วย โอเคไหวชิวแล้ว นี่แน่ นี่ฆ่าแกะก่อน เอ้ยเราไม่ควรใช้ขวาน เราไม่ควรใช้ขวานฆ่าแกะ โอ้ปอน หัวอันนี้เต็มเลย ชื่อหัวอะไรนะ นี่ก็เป็นเสร็จนี่ก็เป็น resource pack นะท่านผู้ชม resource pack อะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนานเกินนะ ก็ขอเก็บไปหน่อยละกันนะพวกเนี้ย ใช้มือดิ เก็บไป เก็บไปให้หมดครับ เจอหมู่บ้านทั้งที ซีรีส์นี้จะไม่จบจนกว่าจะ100 วันนะ อันนี้ก็เป็น EP แรก โอเค โอ้โอ้เฮล โอ้เป็นหมู่บ้านที่มึงสร้างได้ไงวะเนี่ยงงมากเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ สมิธขอร้องขอร้อง โอ้ทุกคน ทำไม blacksmith นี่เกลือจัง แต่ไม่ก็ยังดีอยู่มีอันนี้มี ที่ขุดเหล็กนะ แล้วก็มีแอปเปิล แต่ผมใส่หมวกทองมาก่อนแล้วกัน รอให้มันแตกก่อนค่อยใส่หมวกเหล็ก แต่มันไม่มีเหล็กมาให้ผมอ่ะโอ้ ตัดหน่อย ขวานเหล็กตัดเอ้ยขวานทองตัดโคตรเร็ว แต่ก็เวลาใช้ก็โคตรเร็วเหมือนกัน บ้านนี้มีของเปล่า เอ้ยมาจุจีอะไรกันในนี้เนี่ยไม่ยุ่งแล้วเอ้ยขอเรื่องหลักฐานอะไรลุง อันนี้โอ้โหไม่คุ้มเลยลุง คุ้มแค่อันบนอะเลาะบ้านเลาะบ้าน คนชั่วจริงๆเลยกู โอเค เอา ลุงเอาโหวิ่งหนีกูเลยเหมือนรู้ว่ากูจะมาทำอะไรอะ ลุง คุ้มแน่เนี่ยลุงบ๊ายบาย เก็บมาให้หมดครับอย่าให้เหลือ ปลูกใหม่เองนะลุง นี่มีขนมปังอยู่2 อันให้ลุงเขาดีกว่าค่าที่เราเผลอไปขโมยเขาไม่ได้เผลอ ไปลุง อ่ะ เก็บไป ผมเป็นอันนี้ เฮ้ยผม นี่ เสียงคุณผมขอ โอ้ทำไมของมันฟูจัง ก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควร เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควรเลยนะเนี่ย นี่คืออะไร คุ้มไหมเนี่ยโอ้ไม่คุ้มไม่คุ้มหาก็ยาก แต่ถ้าไปอยู่กับลุงชาวตะกี้ลุงชาวบ้านพี่เขาอันนั้นโอ้เริ่มหาง่ายละเริ่มหาง่ายขึ้นมาทันตาเห็น เตรียมแอปเปิลไว้ไม่เอา ใครที่ ผมก็เล่นใหม่ครับไม่ค่อยเป็นนะ ใครที่อยากจะเสนอข้อมูลอะไรก็ พิมพ์มาบอกได้นะไม่ต้องแต่ไม่ต้องหยาบคายนักนะเฮ้ย เอาแค่พิมพ์มาบอกแบบ กูไม่ค่อยรู้อะไรอะแบบตัวไหนโหดอะอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พูดอีกครั้งเลยกด subscribe ท่านผู้ชม อย่าลืมกด subscribe กันด้วย เพื่อจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ใหม่โอเคเราไปเล่นกันต่อ คลิปนี้จะตัดให้เหลือเท่าไหร่เนี่ย30 นาทีแล้วกัน เราเล่นไปนานๆก่อน ถ้าได้บ้านหลังแรกคลิปนี้จะจบทันที เรียบร้อยฮะยาวเลยทีนี้ไอ้เหี้ยขวานปัง โอเคไม่เป็นไร เรามีไม้อยู่ในตัวนะ ทำไม what ทำไมทองเป็นอย่างทำไมชุดที่กูใส่มันแปลกๆปล่อยแม่งนะ แล้วแต่เกมนะเพราะกูลง texture pack อะไรมากูก็ลืมไปแล้วนะ โอเคครับท่านผู้ชม นี่ก็ โอ้ผมควักขวาน ควักเลย ไป let's go ไปถางต้นไม้ดีกว่า จะไปต้นไม้ทางไหนดีโอ้ยเป็นน้ำแข็งเลยฮะโอ้ โอ้ โอ้ลาวาลาวา เกิดแล้วครับเกิดได้ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมอันนี้ มันเกมนี้มัน enchant ได้ใช่ไหมอันนี้เป็น enchant อะไร ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนะ enchant สมุด enchant ก็ ถ้ารู้เรื่องก็มาพิมพ์บอกกันด้วยเด้อ ก็อันนี้ก็เป็นซีรีส์ใหม่ โอเคไปกันเลย ขอเจอหมู่บ้านใหม่ได้ไหมอ่ะหมู่บ้านเนี่ยแถวหิมะเนี่ยอยากปล้นของ กูได้บันเฮียอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็ได้ ไปกันดีกว่านะผู้ชม โอ้เจอถ่านโอ้แม่สาวน้อย โอ้เจอถ่านนะท่านผู้ชม เฮ้ย ปักอะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอยู่ด้านบน โอเคลงมาแล้วนี่มาเป็นของฉัน นึกว่าหายโอ้เจอถ้ำโอเค เอาทำเหี้ยอะไรทำเด็กนิดเดียว ปล่อยแม่ง โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปหากันโอ้ว้าว โอ้เป็นที่ขุดแล้วมันจะไม่ drop มาโอ้เป็นอันนี้แบบเหมือนเขา ต้องไปที่อื่น ใช้หัวยังไปเป่าเองใช่ไหม ไปที่คุณเหล็กขุดดีกว่า ขี้เกียจ ไปที่ขุดนั้นเอาไว้ขุดแบบพวก diamond แล้วพอเราได้ enchant แล้วก็ค่อยมาขุดนะ enchant ที่มันขุดแล้วได้หลายๆอัน ก็บอกกันด้วยนะครับ โอเคขึ้นไปเลย โอ้โห เก็บไปให้หมดอะไรอยู่ต่อหน้าเก็บให้หมด โอเค ไปไหนต่อดีเนี่ย เราสร้างว่าอยู่แถวเขตหิมะดีไหมเนี่ย เยอะเลย ไปสร้างบ้านอยู่ตรงหิมะเลย โอ้โหแม่งไม้อีกอันนึงติดโอเคท่านผู้ชมเจอถ้ำ สวยถือว่าสวยถือว่าดีถือว่าดีมาก เป็นถ้ำที่นิดเดียว โอเคงั้นอันนี้ก็เป็น ที่พักนะเป็นที่พักชั่วคราวของพวกเรานะพวกเราที่อะไรมันคือคนเดียว ปล่อย ไปกันเถอะ ก็จะขุดลงไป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  โอเค มาคราฟกันต่อ โอเค ครับทอด ลืมเกือบลืมว่าจะคราฟอะไร โอเคครับมา20 อัน ไปสกเพลงกันต่อทับต่อตั้งต่อ ขุดลงไป ก็ขุดประมาณไหนดีอะ ลึกๆกัน มีสาระอะไรก็อย่าเพิ่งบอกก็บอกกันด้วยแล้ว อย่าเก็บไว้คนเดียว โอ้ย คุณ บ้านเรามีถ้ำใต้น้ำ เอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะคืออะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหเป็นถ้ำที่อยู่ใต้บาดาล งั้นตรงนี้เราจะปิดไปนะเราจะไม่ยุ่ง ปิดไปเราก็จะขุดไปฝั่งนี้แทน ที่ขุดเอกเหล็กอะโคตรอึดอะที่ขุดเหล็กอะ โอ้เจอแบบนี้อีกแล้ว ทำไป ทำไป โอเคก็เอาตรงนี้ก็ได้ในเมื่อเขาไม่ในเมื่อ จะมีตัวอะไรมาตอนนี้ก็แล้วกันขอแค่นั้นล่ะ ไม่รู้เลยตัวอะไรทำอะไรได้โอ้ น้ำท่วมน้ำท่วม ไม่ท่วมแล้ว โอ้โหเจออีกแล้วทำแบบน้ำแบบนี้นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเคโอ้อันนี้เป็นบ้านชั่วคราว โอเคนอนเลย บ้านชั่วคราวที่ไม่มีอะไรเลยนะ คืออะไร ไม่เอาไปผู้ชมไปกันต่อ โอ้กูขุดทางได้ดีเหลือเกิน นี่จะได้จบ วางไว้โอ้ไปดูอากาศตอนเช้ากัน โอ้มันจ้าซะเหลือเกินไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ทำไงถึงจะสู้ได้ โอ้ใช้ขวานตีก็จบแล้ว ทำอะไรต่อ ก็อย่าลืมแนะนำนะว่าผมควรใส่ชุดเกราะอะไร เพราะตอนนี้กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะใส่อะไร โอเคบ้านหลังแรกของเรา ที่นี้แค่มีบ้านก็พอแล้ว มีบ้านหลังแรก ลงไป ใส่ลงไป ทางเข้าบ้านตกแต่งให้มันดูดีหน่อยละกัน ประตู ทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่เคยเห็นไม่เคยพบ โอ้ เป็นประตูที่ดีแล้วก็บันได เพราะเราต้องลงเหมืองบ่อย โอเค ทางลงเหมือง โอ้โห ไปต่อ อันนี้ก็เป็นบ้านชั่วคราว ก็จะวางไปแบบไม่รู้ไม่ชี้นะไม่สนโลก มีแค่เตียงก็ถือว่าเป็นบ้าน เอาเตียงออกมาเราจะไปวางข้างบน อันนี้ไปทางลงเหมืองอย่างเดียว แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ไปครับต่อ แล้วก็ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วอุปสรรคแบบนี้อย่างชอบเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นมา แล้วก็ ต้องขึ้นมาครับบันไดต่อเดี๋ยวค่อยไปตัดไม้ โอเค อยากให้มาต่อไวๆก็รีบบอกนะครับมาบอก โอเคไหมก็จะสลับสีไปเท่าที่เรามี ค่อยมาแก้ใหม่ในอนาคต โอเค อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บตอนนี้มีเท่านี้ก็ใส่ไปประมาณนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวปิดตรงนี้ดีกว่าเนาะไม่ต้องไปสนใจมัน ก็ขุดต่อเลยดีกว่า เผื่อเจออะไรดีๆนะอย่างเช่นเหล็กอย่างเช่นเพชรโอเค เจอของไม่ดี เฮ้ยไม่เอา โอ้เห็นทางต่อไปแล้วโอ้โห เป็นน้ำอ่ะทุกผู้ชม น้ำหมดเลยบ้านนี้เราก็เอาเป็นบ้านแล้วกันไหมเดี๋ยวไปขุดเหมืองที่อื่นเดี๋ยวไปหาเหมืองขุด ประมาณนี้ โอ้โห เฮ้ยบ้านเราเป็นไงอย่างสวยบ้านในธรรมชาติ นี่อ้าว ละกัน นี่โอเค อย่างสวยเราต้องเจาะ เราต้องมีหน้าต่างโอเค ต่างสักหน่อย แล้วก็ขุดตรงนี้นะ โอ้ที่นี่น่าจะหนาวไว้อยู่ โอเคนี่ โอ้แต่ไม่มีทรายทำหน้าต่างไงวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว อาจจะหาง่ายก็ได้ทราย ใช่ทรายก็อยู่ใกล้ๆเรา ไอหลุมที่ผมเคยตกไงท่านผู้ชมเราลองไปกันดีกว่า อยู่ไหนเนี่ยอยู่นู่นไงเจอแล้ว โอ้ ทรายก็อยู่ตรงนี้ใช่เปล่าพวกโคตรเจ็บ นี่ไงทุกคนเจอทรายแล้วเอาไปทำหน้าต่าง กดอะไรกดอะไรกดแบบไม่สนโลก โอเคครับเก็บทรายที่ร่วงหล่นลงมา โอเค ฉันจะกลับบ้านแล้วเว้ย ของเต็ม ไปไม่ได้ไม่ได้อ่ะ ที่นี่กันน้ำแข็งเต็มไป โอเคเก็บมาเก็บมา โอเค let's go กลับบ้านแต่แค่นี้ก็พอสำหรับเรา เออติดนันทางน้ำแข็งติดทางน้ำแข็ง จะลองเอา มาแล้วลงมาได้แต่ขึ้นไม่ได้ โอเคเจอทางแล้ว กินแอปเปิลเพิ่มไปหน่อย โอเค let's go ครับ เอีย บ้านก็อยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากเรา คลิปนี้อัดวันที่9แต่น่าจะลงวันที่10ไป เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยหลงบ้านบ้านอยู่ไหน ไปบ้านหาย เอ้ยนี่หรือเปล่า เอ้ยใช่ปะเนี่ยเอ้ยทุกคนเจอเลยโอ้โหทำโคตรใหญ่ มีอันนั้นด้วยหาเพชรง่ายๆแล้วใกล้บ้านเราด้วยไง ใกล้บ้านเราด้วยโอ้โหโคตรโคตรใหญ่ โอ้เหล็กเยอะสักด้วยนู่น ก้อนเดียวบอกว่าเยอะ ไปดีกว่า โอ้ทรายมีตั้งเยอะไปขุดทำไมตรงนู้นอ่ะขุดให้เสียละยากลำบาก บ้านเราก็อยู่แถวๆนี้แหละไม่ไกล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  บ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ไกลไม่ไกลแต่หาบ้านตัวเองไม่เจอนี่ไง เจอแล้วครับบ้านเรา ไม่เจอบ้านตัวเองไม่เจอได้ไงเนี่ย โอเคก็เผาไปเลย ชม เผาไปเลยละกัน อ่ะ โอเคน่าจะเผา เอา2 อันพอแต่กูเอามา8 อันเลยเป็นไง โคตรตึง เดี๋ยวขอวางที่นอนก่อน โอ เคครับ พอ วางไว้ตรงนี้นี่ โบสวยโคตรตึง โอเคครับ อันนี้ก็บ้านหลังแรกนะ การ ก็จบคลิปเลยละกัน มาจบคลิปเลย เนี่ยไปทำหน้าปกคลิปนะไม่ต้องสงสัยว่าคุณนั่งทำอะไร โอเค นารูโตะซิสกี้บ๊ายบายครับบ้านผู้ชมทุกท่าน แล้วก่อน